เอาใส่นะ
เอาหัวยาใส่
ทีแรกเอา
วันนี้มาอัปเดตนะครับ โอ้ บาซิน ตัวผู้นะ ลูกตัวผู้ นี่ครับ สวยๆ อันนี้ลูกของอะไรนะ
ไม่รู้พ่อมันแล้วใหญ่พ่อมันเป็นตันน่ะแต่พ่อมัน
ไม่ เหรอ เราไม่รู้พ่อนะ
เออ
ก็จะมีบาซินกับบามัน บามันลูกผสมนะครับ นี่ครับ ทีนี้มีทั้งหมดห้าตัว เลี้ยงไว้หลังบ้านนะครับ มันผสมกี่ครั้งแล้ว
ตัวนี้ติดแล้วนะ ไอ้ตัวกลางอะ ตัวแดงอะติด ตัวนี้ก็สองรอบแล้ว ตัวนู้นสามแล้ว
ยังไม่ติดใช่ไหม
ผ่านสามรอบแล้วติด
ติดแล้ว
ผ่าน 3 เดือนแล้ว
อ๋อ
รอบสาม
ตัวบามันนะนะ
บามัน
นี่ครับ บาซินสวยๆ นะครับ ผสมผ่านสองรอบ โคตรสวยเลยเนาะ
ใหญ่ เปิดลูก
สวยมาก
แล้วมี มาใกล้
แล้วมีควายด้วยนะครับ ลูกแก้วฟ้านะ
ไอ้นี่ลูกมังกรขาว
โอ้ ในมังกรขาวเลยนั่นแก้วฟ้า ควายติดยัง
ไปมันผสม รอโตยังไง
เพิ่ง 2 ปีกว่านะ
มีค่าปีกว่า
แต่ตัวนั้นจะโตกว่าไหม ลูกแก้วฟ้า
โครงสร้างเขาใหญ่กว่า ติดสัดบ่อยแล้ว แล้วก็ยังไม่เอาตัวผู้มาทับ เอารอก่อน
ตัวนี้ติดสัดบ่อยนะ
ติดแล้ว ติดตัวสองสามรอบแล้ว
เป็นสัดแล้วนะครับ ควายก็เป็นสัดแล้ว แต่ยังไม่ผสม ดูบาซิน โครงสร้างใหญ่มาก สูงมา 170 บาซินกับบามัน บามันสามตัว บาซินสองตัวครับ ไอตัวนั้นมันไม่ขึ้นมาจากตมอะ จากโคลนอะ แปลงปล่อย หญ้าไม่ค่อยมีนะตอนนี้เนาะ
เกี่ยวกินเช้ากินกลางวันสองรอบ เช้าเย็น
เกี่ยวเช้าเย็น
ซื้อเครื่องโม่มาให้มันช่วยหน่อย กินเลี่ยมดี
ซื้อมาเท่าไหร่
17,900
เดี๋ยวดูควายตัวนี้กัน ลูกแก้วฟ้ากัน ดูลูกแก้วฟ้า เขาสวยดีอะ ลูกแก้วฟ้า นี่ครับ คอกนะครับ แบบทำแบบบ้านๆ นี่แหละครับ แล้วก็มีแปลงปล่อย แกเลี้ยงเพราะแกชอบนะครับ นะครับ ชอบเลี้ยงนะครับ วันนี้ก็เลยมาอัปเดตให้พี่น้องได้ชมกันนะครับ บราซิลก็จะมีอนาคตพ่อพันธุ์ด้วยครับ ก็มีลูกแก้วฟ้าหนึ่งตัวลูก นี่ครับ ลูกแก้วฟ้า มีควายสองตัว ชอบควายเผือกนะ สองตัว โอเคครับผม ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์แล้วกันครับ